เบิ้งพี่น้องพี่น้องมารีวิว บักทันสามรสบักทันสามฤดู เปรี้ยวหวานอันใดกระสู่บักทัน ต้นนาบ้านสาวเสริมเนี่ยบ่ได้เนี่ยพี่น้องบ่ได้ซื้อบ่ได้ขายเพราะว่าเป็นอย่างตี
อย่าไปทำนะมันจะตกหมด
เป็นบักทันส่วนกลางเนี่ยค่ะ สาวหมวยหน้าเถียนไอ้ตากพยากะมะเก็บไปกินเนาะอาเฟย่าลองชิมสักลูกให้ท่านผู้ชมดูสิสวัสดีหรือยังคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาเร็วมาทางนี้ มาทางนี้
สวัสดีครับ
มาไปเก็บ
อินซานเป็นคนเก็บนะแต่อินซานจะชิมไม่ได้เพราะว่าอินซานเอาก็ได้ เนื้อสีใสน่ะกินได้หมดล่ะ
เก็บเลยตกแล้ว
อืม เก็บใส่กระต้าสมไม่ละกระต้าสมไปโอ้ยมันเป็นอย่างคือไงแต่เนาะมันจะแง่วหรือเปล่าเนี่ย เนื้อลูก
เก็บเลยเก็บเลย
อ่ะอ่ะเขาไปอยู่ด้วยกัน ไปเอากระต่ายสีส้มไปไว้ตรงนั้นลูก ให้มันหล่นใส่หัวบ้างเลยไม่เป็นไรหรอก
อะไรนี่ละ
เห็นไหม ปุ่นเบิ้งยกปืนปุ่น มันบ่หนักว่าบักกอกดอกลูก เก่งมากเลย เก่งมากเลยไปกินตัวนี่มันสุกไปน้ำก็จะได้ย่อนเอาสิเพราะว่าอย่างพี่น้องนี่
พูดทางไหนมันนี่มา
เพิ่นเสียนต้นนี้เพิ่นสิกินได้โดนนะคะ เพิ่นสิกินได้โดนนี่เพิ่นสิเสียเอากับ เพิ่นสุกดีเด้สุกบ่พร้อมกัน สุกพร้อมกันเนี่ยบ่ดีมันสิได้กินบ่เดียว อันนี้มันสิสุกบ่พร้อมกัน โอ้พุ่นน่ะเนาะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ อืมเก็บแล้วหลานเนี่ย
ย่าจะกิน ย่าจะกิน
พี่น้องมาเบิ่งน้อยใกล้ๆพี่นะเบิ่งบ่มาหาเลือกเอาเนี่ยฉันจะให้เด็กน้อยเก็บน้ำแต่ว่าฉันจะเอาให้เบิ่งน้ำ
นี่ดิ
โอ้ต้นมะสีดากับพ่อตายแล้วเก็บอย่ามาเบิ่งฟองพี่ นี่นี่ซ้ำนี่กำลังแซ่บ นี่พี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งความดกของเพิ่นพุ่นน่ะสยายออกนะคะเต็มเหลือมมันสีแซ่บเลยได้เนี่ยค่ะเราเสริมว่ามันสุกหลายน่ะมันเจ้า ใส่ละพันนี่นี่พี่น้องมันจะเป็นเนื้อสิเบิ่ง อ๋อเบิ่ง
กรอบดี
มันไม่แข็ง มันเป็นเปรี้ยวหวานเออแบบ มันหวาน
ลูกเธอเดียดใส่เลยเว้ยดูลูกดูลูกบ้าง
บักลาเบิ้งเลยสุกน้ำด้า เฮ้ยเอาลูกน้อยไหม
เบิ่งเอาเบิ่ง
เอาลูกใสๆเนี่ยแบบนี้อ่ะเอาไปเป็นคนเดียวบักลาไปซะ
เด็ด เด็ดเด็ดแล้ว
อืมเก่งใช่ปะ เอาไปไว้กินด้วยไง อืม อืมมันก็เข้าไปอยู่ในลึกแล้วเนาะ ตรงบ้านเธอปลูกนะเห็นบ้าบ่ำเพิ่นเอาแนวอันนั้นยังก็พังให้
อืม
เพิ่นเอาแนวมากั้นแมงแมลง
มันมีไฟพร้อมเนี่ยยันนั่นเพียลงเพิ่น
อันนี้ดีอย่างหนึ่ง บ่มีแมงไหม
ไม่เอาพอฟาราชัน
อัน อย่างก็มันบ่เน่าค่ะพี่น้อง
มันยังไม่สุกครับนะ
เนี่ย
ให้ป้าเก็บให้น่ะไป
อ่ะลูก น้อยตรงนี้ก็ได้มันค่อยสว่างอ่ะ
โอ้นั่งนั่นเลือกต่อยกินเอาเว้ย
เอ๊ะแต่อย่าไปต่อยมั่วนะ หล่นหมดนะ โอ้บุญน่ะเธอมาทายพี่เธอพี่มาเบิ่งในลูกพี่นาเธอกะอัน
ยังไม่สุกครับ ทนนะ
อืมมึงไปสิกองจังใดไปบัดน่ะพี่น้องพุ่นน่ะเต็มต้นบักกะทันบักกะทันเนาะ พุทราเดี๋ยวอันนี้เป็นแบบเขาเอิ้นหยังก็เขาเอิ้นเอาเองเนาะเขาก็บ่รู้ว่าเขาอันทันใดเพราะว่าเขาบ่ได้ซื้อมาปลูกคิดว่า
ทันแต่แหก
น่าจะเป็นพันธุ์ที่ว่าแบบว่าเนี่ยค่ะมันเกิดอยู่หม่องเพิ่นอันเอิ้นเอิ้นว่าหยังก็ทางอิสานเพิ่นจะมีแบบว่าเวลาเลี้ยงไร่เลี้ยงนาน่ะเขาเอิ้นตาแหกเนาะเขาจะซื้อมาแบบว่าเอิ้นว่าหยังก็ เอิ้นว่าอัน อันมาแหกนะ เขาเฮ็ดตาแหกให้เพิ่นนั่นล่ะแต่ว่าบัดนี้ พอสมมุติว่า เพิ่นค่อยสิเกิดมาตัว
นี่ที่นี่เรือมัน
กลายเป็นบักทันแซ่บน่ะ
เรือมัน
กลายเป็นบักทันแซ่บบักทันกับ
ได้กินสองปีหรือสามปีนี้เนาะ
อือสามสี่ปีแล้ว
อืม
ปีแรกมันก็เป็นอยู่แต่ว่ามันบ่เป็นหลาย ปีนี้เป็นหลาย ที่แรกว่าจะบ่จับหลายปานนี้เพราะว่าน้ำของมาบ่ทันเนาะบัดนี้พอน้ำของมาทันสั่นโอ้บัดสิฮอดมือเพิ่นตึงเอาตึงเอาตึงเอาพี่น้องจนบ่กล้าหารเนี่ยเห็นบ่ ที่จริงก็บักหารเนี่ยโอ้ก็บักหารสั่นก็บักหารเนี่ยเพิ่นหารออกได้เด้ค่ะ อันเจ้าเฮ็ดอุ๊ย ดอกมันล่มสะบังหันน่ะ
อืมพุ่น ย่างสิครับลุง
แห้งซื่อๆก็ล่มสะบะลวก
นี่ตึงเออละ โอ้โดกดีดิ
ปีนี้มันกินแซ่บแล้วเนี่ยค่ะสีใสขึ้นแน่เพราะว่าคันสมมติว่ามันสุกน่ะเราเสริมว่ามันบ่กรอบไหม มันแบบใสเกินไปเนาะ อืม อืมลอง อืมให้มัน
เออ สุกเบิดละ
อันนี้ไม่ได้จัดอยู่ในตระกูลอันนี้ก็
ตัวนี้เตี้ย
ไม่ได้จัดอยู่ในตระกูลบักทันขี่นกเลยค่ะพี่น้องเพราะว่า
ไม่เด็ดเลย
มันเป็นบักทันมันเป็นบักทันใหญ่นะ เป็นบักทันพันใหญ่ดีอยู่ ไม่ได้จัดอยู่ในตระกูลขี่นก เพราะว่ามันหวานมันเป็นบักทันที่แบบ จะบอกว่าจังไหนดีล่ะ
พอแล้วชัน ไม่สุกครับไม่สุก
ไอ้ผู้ใดซีมผู้ใดก็ต้องบอกว่าแซ่บแน่นอน
มันยังไม่สุกครับลูก
หรือว่ามันอาจจะเป็นบักทันน้อยเขียวๆใหญ่ๆตะกี้นะเพราะเขามาปลูกแบบธรรมชาติแล้วล่ะมันก็ขึ้นมาเป็นแค่บักทันเหมือนบักทันน้อยเนาะบัมเนาะเธอว่าบ่ บักทันน้อยใหญ่ๆที่เขาซื้อกินนะนะ คันจะว่าบักทันก้นแหลมๆกับบ่แม่นมันบ่ได้แหลมเด้ก้นกับปกติอยู่ กินไปน้ำทุกมือ นี่เขียวๆสิกินได้หมดด้วยนะพี่น้องเนี่ยที่เรื่องอิสานเด็ดอยู่น่ะ อืมเห็นไหม อืม
หล่อนแล้วไงเหรอ ฮะ
อืม
น้อยนี่หล่อนละ
ไปยัง
เด็ดในงานเขา <laughs> ลูกใจ
ว่าอย่าเพิ่งเด็ดนะลูกนะ ยังบ่ตึงเด้ ลาเด็ดตะน้อยตึงๆตา
ไปละคุณ <laughs> หอมในอย่างไปแล้ว
เมื่อย่างมิสหมูสามสี่ต้นก็กินได้ดอกเพิ่น แต่ว่าก็คีบมาไว้ให้หลายอยู่ดอกมื้อน่ะ สิมาใส่ต้องฟิตไว้น้ำคันได้ไปอันเนี้ยก็ อันได้ไปกินเนื้อย่างก็ได้คีบมาไว้เห็นน้ำ
อืมพุ่น
นิดหน่อยเขากินดี
เต็มต้น
มากเนื้อย่าง อืมเด็ดไปกินน้ำทุกมือแต่ว่าปกติจะเสริมนั้นเรื่องกันยังก็สมมตินี่ เรื่องที่แบบว่ากินเขาแล้วต้องมีผลไม้เพราะมันมีกกอันนี้น้ำเนี่ยกะเพราะได้แก้ครับอยู่เด้ ไม่ได้ซื้อสมไม่ได้ซื้ออย่างมักเอาบักทันนี่ละแก้ครับเพราะว่าบักทันเนาะมันก็เป็นแบบนี้
โอ้ม่วงกันหลายเนาะ
เออเออนี่มาเบิ่งมะม่วงกำลังเป็นเต้งกีฬา
ม่วงกันเนาะ มีก็พอดี
อ๋อมันมันแบบไม่อย่างนั้นนะ
มีเฮาคุณปีนี้ดกครับโอ้โหอย่าฟ้าลูกมันเฮีย <laughs> อย่าฟ้าไทย
มาดูมาดูแต่ว่าจะต้องนะหลายจะต้อง
อืม กำลังจับ
มันกำลังจับลูก
อืม
กำลังแสบเบิ้งเปียกพวงเนี่ยว่าไง เมื่อเขามาเบิ้งบัง นะโอ้สองพวงบังก็เพราะเป็นหนัก
สองคุณ
อืมเห็นไหม
นี่งาม เงยพอดีแล้วเนี่ย
อืม
มดแดงคือแตกหางวะ
เมื่อไหร่มีจากพวงแบบ
มันมีซ้ำนี่ก่อนชุดแรกนะ ชุดนี้หลาย
แต่ว่าออกดอกเมื่อไหร่เพื่อน
เขียวเสวยก็ออกแล้ว
ออกดอกเต็มเลยเอาไปในบอกมีอ่ะมันสิบ่เหลือ เสียงไว้กันตัวนี้นะมันยั่วแขกเดี๋ยวเขาไปไว้จังได แต่ว่าคันสิต้องเดี๋ยวนี้ก็ย่านดอกเขาล้น
เยี่ยมพดไม่ล้น
บะหมี่ปีนี้ได้เป็นสิบลูกยุดดอกค่าพุ่น
ตึงดีโยน้ำมาละ
ถ้าเบ็ดออกแล้วพี่น้องนะ นี่เห็นบ้านหนึ่งสองสามสี่ห้าอยู่นี่ก็หกเจ็ดหน่วยแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม ประมาณเกือบสิบสามลูกค่ะหนึ่ง สองสามนับได้ย้อนจะง่ายได้สี่ห้าหกหน่วยนี่ก็อาจจะง่ายไหมเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสามลูกอีหลีเนาะ
เดี๋ยวซื้อปุ๋ยมาใส่มันเนาะใส่ขี้งัวก็ได้นะ
แต่ว่าฉันเอาปุ๋ยอันนี้ก็ฉันเอาปุ๋ยเล่งมาขาวๆนะ
เอาขี้งัวนำใส่มันนะ
อุ้ย เฮ้ยเธอเลือกกินอะไรหน่วยสุกวะอุ้ยหน่วยนั้นไงฮะก็หมักสวยปุ่นอ่ะสามสี่หน่วยปุ่นเห็นไหม
เอาลงมาหน่อยเฟ่
เอาไม่ออกน่ะ
โง่มากเลยนะ
ไป
โอ้ยเป็นเลยหน่อยมึงแป๊บแป๊บ
ไปไหนเฟ่
ไปไป
ไปอะไร
ไปอาบน้ำ
เอาเสื้อผ้า นี่ไง นี่ไง
เอาเสื้อผ้า
นี่ไง
เอามาเผื่อพรุ่งนี้ด้วย ไม่ต้องเที่ยวไปเที่ยวมา
เออเอามาเพื่อหลายละเดี๋ยวเที่ยวไปเที่ยวมาน่ะบ่ย่านบ่ ไม่กลัวเหรอโอ้ทีนี้ปุ่นเฟ้หมดเขาไปเอาเฟ้หมดเขาไปเอาเออ
ไหน
มา
เอ๊ะเอ๊ะ
เอาลูกเหลืองมาสองลูก
ดูเรื่อง
ฉันจะไปฝากยายใช่ไหมล่ะ เอาใส่ถุงสิ
ไม่เป็นไร
อืมไม่แสบมันเป็นเนื้อ
ไปซ้ำ
อ้วนไม่ต้องไป
อยู่กับป้าแล้ว
อืมพี่น้องมั้ง
เอานี้ไปเก็บแล้วฉัน
อันนี้มันอยู่บ้านเขาเนาะค่ะ
ไปเก็บที่เดิม
เขาจะกินซ้ำไหนก็ได้พี่น้อง แต่ว่าคันสีนี่ปุ๊บเสริมว่ามันจืดหน่อยนึง อืม แต่ว่ามันก็แซ่บอีกแบบนึง คล้ายๆเนื้อสุก อืม อืม เป็นไงกับตัวแบบอืมก็นี่ว่าแหละ อืม ไม่ได้ฉีดยา ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ผสมอย่างใส่ไม่ได้หยังเลย นะไปยู่แดนนะไอ้สักเห็นไหมค่ะ แต่ว่า อันนี้มันกับตกภาพมานะเฮามันก็เลยเป็นส่วนกลาง <laughs> เดี๋ยว ปีนี้สิประสุมกันอยู่เพราะว่าเดี๋ยวหมดฤดูนี่ละก็น่าจะเอางาทั้งนี้ออกแล้วก็ตัดปลายออกลงหน่อยนึงเนาะให้มันปีหน้ามามันก็เป็นพุ่มคือเก่าบักทันยุสวนเพิ่นนี่มันตัดทุกปีเด้พี่น้อง พุทราน่ะ ยุสวนเพิ่นเพิ่นตัดทุกปี ตัดเหลือแต่ต่อซ้ำ บัดยามมันเป็นยามเป็นหมากมามันก็หลายคือเก่า อืม อืม เพื่อก็ให้แบบอืม ไอ้พี่น้องเมื่อวานก็สิพอละ
ทำทำสูงเกินครับ
นั่นคือคำละ
อืม
ดกได้ดกดีค่ะพี่น้อง หน่วยใหญ่กับพอดีแล้วค่ะพอได้มาหน่วยใหญ่คักหน่วยใหญ่เนี่ยสะสมวันพอดีอยู่เนี่ย อืม ยืนกินอยู่นี่ก็จนจะอิ่มละ
บ่ต้องต่อยติ
นี่ละบ้านเขากับมีแค่นี้แหละแล้วค่ะ บักหัน แต่ว่าบักสีดาปีนี้ได้กินหลาย
อืมเขียวดีเด้ที่นี่
เนี่ย
ต้นนี้
ต้นอันอยากเห็นไหม อันนี้ต้นบักสีดา อ๋อบนหนามาใต้อันนี้เปลือกบำ
ทางไหนพุ่น
บุญน่ะ ไม่บอกง่ายๆสุกเหมือนล่ะ
ทางไหนมันสุกหลายละ
สุกหลายน่ะเพราะแซ่บ เท้านี่ว่าสิปั๊มเพิ่นเนี่ย สิตอนเพิ่นออกเนี่ย แต่ว่าแตกใบขึ้นมาเนี่ยอะไรนี่เนี่ยเนาะ
แตกใบละ
ได้กินน้ำที่เมนว่าหันตายน้ำอีเหลี่ย อันนี้ก็มี อันนี้เป็นหมากแล้ว บ่ค่อยได้บำรุงเพิ่น
ได้เริ่มงานไหมดิมันได้กินดินละ
บ่ได้บำรุงเพิ่นมันก็เลยบ่งามบัดนี้พอเพิ่นได้กินดินเพิ่นหากแก้เพิ่นย่างไปแล้วบัดนี้ขึ้นเอาขึ้นเอาได้เนี่ย นี่เสือกไปเป็นเสือกงัว เขาไม่เห็นทั้งสี่ใบกะ งัวกัดกินมั้ย อืม เฮ็ดหลอกงัวแล้วข้ามนี่เสือก เฮ็ดหลอกงัวไว้
นี่ละบ้านสวนเขาเนาะไม่ได้ปลูกหลายๆอย่างละ
อืม ทางไปกับผักขี้เหล็ก อันนี้จังไม่ก็ได้เก็บเห็ดขมนั่นเนี่ยต้นน่ะมีเห็ดขมนั่นน่ะก็ต้องเอาออกเนาะ <laughs> ไป อาบน้ำทากินข้าวแรงน้ำกันบรรยากาศพี่น้อง จังได้กับฝากพี่น้องเป็นกำลังใจในด้านคลิปนี้นะค่ะพาพี่น้องมารีวิวเบิ้งกันพุทราหน้าบ้านสาวเชื่อมนี่ละ พุทราส่วนรวมนะคะไอ้สักอยากกับมาต้อยไปกิน ผู้ใดอยากกับมาเอาไปกินได้พี่น้องแต่ว่าบ่ได้ค้าขายนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่แหละนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
แล้วเจอกันพี่น้องนะคะ